ตัวอย่างที่ดี ของเยาวชนและก็ของคนไทยทั้งหมด ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมในเรื่องของการวางพระองค์ ในเรื่องของ การ คิดประกอบอาชีพมีความซาบซึ้งใน พระอัจฉริยภาพและก็ความเป็นตัวอย่างที่ดี ของที่ในฐานะที่เป็นประมุขประเทศนะคะอยากให้ลูกศิษย์ เอาเพิ่นเป็นตัวอย่างแล้วก็ ให้มีความมุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาแบบบ่ท้อถอย ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณงามความดีเพื่อสนอง พระราชดำริหรือว่าคุณของพระองค์ท่านให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ ไปช่วยแบ่งเบาภารกิจของพระองค์ให้บรรลุเป้าหมายของการพัฒ
ผมยังใช้ชีวิตแบบเดิม ซึ่งอิงกับหลักของพระองค์ท่านคือพอเพียงนั่นเองซึ่งทุกวันนี้ต่อให้ผมมีเงินทองเป็นแสนเป็นล้าน หรือมีรถดีๆขับ หรือว่ามีเงินเดือนเยอะๆแต่ละเดือนอะไรเงี้ยผมก็ยังใช้ชีวิตแบบเดิมอะไรเงี้ยซึ่ง คำว่าพอเพียงนี่มันเป็นอะไรที่ทำให้ เราอยู่ได้นานแล้วก็อยู่ได้ทนมากที่สุดอะไรเงี้ยแผ่นดินแผ่นดินหนึ่งซึ่งเรามีพื้นดินให้ได้เหยียบนะฮะก็ถ้าไม่มีพระองค์ท่านเราก็คงไม่มีวันนี้นะฮะแล้วก็ไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้เราอยู่รอดปลอดภัย เป็นประเทศประเทศหนึ่งที่มีประชาธิปไตยอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องกลัวใคร ไม่ต้องพึ่งแผ่นดินใครอะไรเงี้ยก็ ขอบคุณพระองค์ท่าน